เกี่ยวกับเลขเหรอคะ
ครับมีคนแก่มาให้ที่บ้านนะที่บ้านนะ
เลขอะไรคะ
478ครับ เลยก็ได้หวยใบนึงนะครับ
148หรือ48
1478
งวดที่ถูก2,000เลขอะไรคะ
64
64อายุนเรศเลยเหรอ
นะ
งวดนี้ซื้อกี่ใบคะ
นี่ใบเดียวครับ
ซื้อไปใบเดียว เลขอะไรยังไม่ออกคะพี่แจ๋ว
เลขอะไร เลขบ้าน4884
48แล้วก็ 80
ก็กลับก็เออ
เลขดังเลขอะไรเนาะงวดนี้
นี่ครับ
478ฝัน
นะ
บ้านเลขที่อะไรคะ
ผมบัญชี378
เลขที่38
37นะครับ
37บ้านเลขที่ 37
ของพี่ทำไม 377วะ
นั่นนี่ถูกแล้ว37บ้านพี่ชายใช่ไหมล่ะ
อ่า
บ้านตะโล่ง37แล้วบ้าน ตะเลื่อน378
เนี่ยสาม
แล้วก็บ้านอาล้อม 39
บ้านพี่โนะพี่แจ้ว บ้านพี่แจ้ว38หรือ39
บ้านเจ๊379แล้วก็
ของพี่นี่มัน377แล้วใคร378
บ้านผม38
เหรอ
แล้วบ้านตะล้อม39แล้วก็
ค่าไฟอะไรมายัง
ผมจ่ายไปแล้ว ให้ตัวแล้วจ่ายให้แต่ตัวนานแล้ว
เท่าไหร่เป็น
ถึงจะผมไม่อยู่ผมจะแค่คนเล่าฟังกัน300 บาทเลยนะ
เออไม่เออมันถูก
ถ้าไม่ถูกผมไม่อยู่เกือบเดือน